เชิญท่านต่อไปนะครับ ไม่เกินห้านาทีนะครับ ครับก็สวัสดีพี่น้องชาว
ท่านถูกใจสิครับโอ้
คนเขาอยู่กรุงเทพกันสบายๆอ่ะ คนต่างจังหวัดก็วิ่งเข้ามาเพื่อจะหางานทำแล้วคุณจะมาอยู่จะมาปิดกรุงเทพ คุณเป็นใครคุณเป็นใคร
ทั้งสองฝ่ายคิดเหมือนกันตรงที่ว่าต้องการประชาธิปไตย ต้องการให้คนทุกคนเท่ากัน แล้วก็ต้องการให้บ้านเมืองไม่มีการคอร์รัปชันและการโกง แต่สิ่งที่เขาคิดต่างกันมันเป็นเพียงแค่วิธีการที่จะไปให้ถึงจุดหมายที่มีด้วยกัน เราไม่ได้ทะเลาะกันที่ว่าจุดหมายปลายทางคืออะไร แต่เราทะเลาะกันเรื่องวิธีการ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเขามีการปิดถนนขึ้นมาไหร่งานต้องล้ม ผมก็ไม่มีกิน ลูกผมก็จะไม่มีนมกิน ผมมีความเชื่ออย่างอย่างนี้นะฮะฝากไว้ครั้งสุดท้ายก็คือว่า ผมเชื่อว่าสังคมแล้วก็โลกใบนี้จะสวยงาม และก็อยู่ได้ด้วยความรักเท่านั้นครับไม่ใช่ความเกลียดชังครับ
สำหรับภารกิจนะฮะท่านจะเขียนได้อยู่นะครับเข้ามาต่อ